สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 6 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้ก็ อากาศสดชื่นสดใสมากๆนะครับ ผมกำลังที่จะขับรถไปส่งมอบรถ ให้กับลูกค้านะครับ ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี นะครับ ก็อากาศดีมากครับ แล้วก็ไม่ร้อนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปชม การส่งมอบรถนะครับ ให้กับทางลูกค้านะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับ แล้วก็ได้จองรถไว้หัวลาก2หัวนะครับ วันนี้จะส่ง 1 หัวก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงสีคิ้วแล้ว เดี๋ยวแวะซื้อขนมไปฝากลูกค้าสักหน่อยนะครับ โอเค ก็ได้ขนมไปฝากลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อ ร้านหน้านั่ง บรรยากาศดีครับที่สีคิ้วก็ ถ้ามาจากโคราช วิ่งไปทางสระบุรี หรือจะเข้ากรุงเทพก็แวะได้นะครับที่ร้านนี้ นี่นะครับ บรรยากาศริมเขื่อนลำตะคองนะครับ เราก็จะเห็น นี่มอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย น้ำเต็มตลิ่งอยู่เลยนะตอนนี้ ช่วงหน้าฝน โอ้โห นั่นบนยอดเขาครับ มีเมฆด้วย โอ้โห มีหมอก มีหมอกไม่ใช่เมฆ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ แหมเพลิดเพลินไปด้วยเลยนะ ในการเดินทางไปส่งรถคราวนี้ มาถึงแล้วนะครับ แยกบ้านนา เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็อีกไม่ถึง10 กิโลก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ที่แก่งคอยสระบุรี เดี๋ยวรอรถหัวลากกำลังเดินทางเข้ามานะครับ เห็นมาแต่ไกลแล้วจากปากซอยว่าตอนนี้รถเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง รถกำลังวิ่งเข้ามา นี่ก็เป็นบรรยากาศที่อู่ของลูกค้านะครับ ก็รับจ้างขนส่ง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเต้าปูน วิ่งพวกปูนซีเมนต์ผงแล้วก็ พวกเท่าลอยอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าอยู่แถวแก่งคอยนะครับ ก็จะมีบริษัทปูนซีเมนต์เยอะนะแถวนี้ รอบๆด้านก็ มีทุ่งนาด้วยนะครับ เขียวชอุ่ม ตอนนี้รถเรา กำลังมาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นลูกค้า VIP นะครับ ที่ซื้อมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็ออกรถเป็นประจำ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางบริษัทจอเจริญทรัพย์ขนส่งด้วย สวัสดีครับคุณยุ้ยครับ <laughs> นะครับ ก็นำรถใหม่มาส่งนะครับ
รับรถหน่อยสิโอ้โหไม่รับเลย
รอแบบว่ายาวนานมากครับผู้กอง ก็เดี๋ยวทำการ กลับหัวรถออกมา ทางด้านหน้าบริษัทนะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปรับมอบรถกันต่อ นี่ก็ คนงาน นะครับ มารอรับรถด้วย
น้องวินถ่ายเลยน้องวินเอาวินถ่ายที่ลูก
น้อง วินไม่มองกล้องน้องวินครับ
เหมือนกัน
ตัดกดสีขาวอ่ะ
เหมือนกันทุกอย่าง
แกหันหน้าหลบกล้องตลอดเลยน้องวิน
TSZ เหมือนกัน
อารมณ์ไม่ดี อ๋อน้องวินถ่าย
เหมือนเดิมมาทุกอย่างเลย
แต่วิทยุเปลี่ยนนะ
วิทยุเปลี่ยนเลย
วิทยุเปลี่ยน
ไปนั่งเลย
ครับ วิทยุมันหน้าไม่เหมือนตัวเก่า
ของเขารุ่นใหม่แล้วนะ
เอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่
ยังครับก็ตัวเดิมที่ซื้อมา เป็นวิทยุ
หน้าปัดไม่เหมือนกัน
308มายังครับ
เราลุ้น38เนี่ย
เดี๋ยวจะรอ38ดีกว่า
ให้มาเหมือนกันนะครับเนี่ยรอนาน
เอาลูกจำเนียนทุกวันที่มานะมายืนกับคุณนะ
โอ้โหอ่ะ
คนรูปหล่อไปยืน
ยังไงก็หล่ออยู่แล้วโถโถ
อ้วนมาเร็ว
เอาผมด้วย
เปิดปีกหน่อยนะ ของใหม่ของใหม่
หนึ่งสอง ปึ๊บโอเคเอาก็
normal เลยนี่ต้องปิดแค่ต้องปิดครึ่งหน้านะ
ไปยุ่งกับป๊า
เข้าบ้านไม่เอาไม่เอาอารมณ์ไม่ดี
ว่าเท่าแก่วินรับรถใหม่ไม่รับรถเลยอะ
รถใครไม่รู้นะรถวินหรือรถใครวะ
ไหนวะ อ่ะเห็นนะโอเคไหม
ครับ
หนึ่งสอง
ฮะ
ห้า
ลากข้างใหม่มายางอะไรให้เสร็จผม10น็อตเหมือนกัน
อะไรออก
ครับขอบพระคุณมากครับที่ได้สนับสนุนทางนัทนะครับแล้วก็ทางอีซูซุคิงยนต์ได้
พี่จริงเดี๋ยวนะ หมดสิทธิ์แล้วยางอะไรแกแล้วใส่ปั๊มลม
ให้การบริการนะครับ ก็ออกรถด้วยกันมาหลายปีแล้วขอบพระคุณมากๆขอให้ผู้กองสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมาก
เออมันต้องย้าย
ย้ายมาหาแบต
ยิ่งขึ้นไปนะครับผมเดินทาง
ย้ายมาข้างหน้า
ลูกน้องขับรถก็ให้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ครับ
ต้องซื้อกันนานขนาดนี้
สี่
ค่ะรถซิ่งค่ะรถซิ่ง
นะฮะ อ๋อ
นานๆมีคนรอเข้าอูเนาะ
ไม่เป็นไร
นานๆมีคนรอเข้าอูไง
เขินนั่นนี่
ไม่เป็นไรครับเอารถมาส่งเนี่ยแทบพิตตี้ให้เลย
โอเคอ่ะ
เอางั้นไง
ภาพหนึ่ง
ครับ
ภาพหนึ่ง
อ้าว
ไม่ได้อะเดี๋ยววันหน้าเขามาส่งตลอดอะ แทบไหม
โอเค
นานๆไง
แลกกันเลยเปล่า
นี่ วัด
คุณยุ้ยครับ
นานๆมีคนหล่อมาอูพี่แต่ดูนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ซื้อขนมมาฝากครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นเอกสารเกี่ยวกับรถ
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกบิลพวกอะไรพวกนี้อย่างนี้
ค่ะ
เอาไปในล็อกคุณชาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ เช่นกันครับ
ค่ะ โอ้เราคิดว่าช่วงนี้โควิดจะแบบ
เอ้ยเซ็นรับรถเซ็น
อ๋อใช่ไหมเดี๋ยวใช่
ไม่มีคนซื้อของไปไปมาหนักกว่าตอนไอ้นี่เนาะ
โอ้
คิดว่าช่วงโควิดจะแบบได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอาออกมาก่อนเราปิดปั๊มมาก่อน
ไม่มีอะไรสมดุลเลย พอมีรถก็ไม่มีลูกค้ามาซื้อ
เราไปปั่นยาง
จริงมันเป็นอย่างนี้จริง
เอายางลง เจ้าของรถนะครับเสื้อลายหมู แถมน้ำมันมาหรือเปล่าเนี่ย
ถามนิดหน่อย
น้ำมันเต็มถัง
ใส่มาสามโอ้เต็มถังไม่ไหวนะ
อ๋อเต็มถังเลย
เป็นหมื่นเลยนะ ใส่มา3,000นะครับจากโคราช
น่าจะแถมเต็มถังเลย
ครับ
วันนี้มาจากโคราชเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่ะ
3,000 อุ้ย
คนละหนึ่งสอง
กินไป 40 ลิตรเอง มาจากปาก
โอเคไออันนึงอ่ะ
ได้ป่ะใช่สิสามแยกปาก
หนึ่งสอง
ชิงยนต์นะ
เครื่องมือนี่ไม่ใช้ก็บอก
โอเค
อ่า